ครับผม
อันนี้เขาเลือกเราเป็น brand am หรือเป็นแบบว่าเป็น friend อะไรอย่างงี้ไหมคะ
เป็นเป็นเหมือน friends มากกว่าครับผม
เออไปเจอใครบ้างที่นู่น
เอาคนไทยใช่ครับ
โบเมลดา
ได้หมดเลย
โบเมลดา
มีคนไทยและมีต่างชาติด้วย
อ่ามี พี่โบมีไบร์ทมีวินมี
อ่า อ่า เออ
เจเจ
พี่เจเจ มีพี่ต้าเหนิง อันนี้ในส่วนของคนไทยครับ
อ่า
ส่วนของต่างชาติ
ส่วนของต่างชาติเป็นใครบ้างเอ่ย
ไปตามดูในแท็ก
อ่าดีมาก
แฟนๆให้การตอบรับยังไงบ้างคะ
เออ
อะไรนะครับ
แฟนๆให้การตอบรับยังไงบ้าง
โอ้น่ารักครับ คือพี่ๆที่สิงคโปร์ก็คือให้การต้อนรับเราตั้งแต่เราถึงสนาม
สนามบิน
สนามบินเออเออ
บินเลยพอถึงสนามบินปุ๊บเดินไปก็แบบอุ้ยที่นี้สิงคโปร์เหรอเนี่ยทำไมแบบพี่ๆแฟนคลับเขาเยอะจัง
เออ
คิดว่าเป็นประเทศไทยอะไรอย่างนี้แต่ว่าก็
เออ ตอนเราออกจากตมเราไม่รู้หรอเป็นสิงคโปร์
เปรียบเปรียบ
นะ
เปรียบเทียบให้ฟังครับว่าว่าเหมือนเราอยู่ที่ประเทศไทยเลยเพราะพี่ๆแฟนคลับที่สิงคโปร์ก็ค่อนข้างเยอะ
อ๋อ
แล้วก็แบบคือแบบโหกระหน่ำมาก
ตอนเราออกมาตก
เป็นเป็นเป็นครั้งแรกที่เจอที่แฟนคลับสิงคโปร์ด้วยใช่ไหม
อะไรนะครับ
เป็นครั้งแรกที่ได้เจอแฟนคลับสิงคโปร์
เป็นครั้งแรก
ใช่ครับ อันนี้เป็นครั้งแรกที่ได้เจอพี่แฟนคลับสิงคโปร์ด้วยครับ
ตกใจไหมพี่กัฟตอนออกมาแบบเขามารอต้อนรับเราขนาดนี้อะไรเงี้ย
สนามบินแตก
ตกใจครับ คือเราไม่คิดว่าพี่ๆเขาจะมากันเยอะขนาดนี้ด้วยเราอาจจะคิดว่าตอนแรกเราคิดว่าอาจจะมาสักสิบยี่สิบคนแค่นี้เราก็ดีใจแล้วแต่นี้มาเป็นร้อยเลย
เออ เออ เออเออ
มีมีหิ้วของฝากอะไรมาให้ไหมคะที่สนามบิน
ก็ดีใจมากๆครับ ของฝากเหรอครับ
เออ
ของฝากมีแต่เอาไปให้พี่ๆแฟนคลับ
อ๋อเอาอะไรไปให้คะ
ให้ไปแล้วเป็นคุกกี้เป็นคุกกี้เล็กๆน้อยๆแค่นั้น
อ๋อ
อ๋อ
เออ
หิ้วไปจากเมือง
ครับ
อันนี้คือแฟนๆที่เขามารอรับเรานี่ส่วนใหญ่เป็นคนไทยเองหรือว่าเป็นคนสิงคโปร์หรือยังไงคะพี่กัฟเท่าที่
ไทย
อ๋อหมายถึงที่นู่นใช่ไหมครับ
เราเห็น
ถ้าที่นู่นของของที่เราเอาไปให้รู้สึกจะเป็นเหมือนเขาเรียกว่าอะไรนะครับ
เออ
เป็นลูกเออหรืออะไรสักอย่างผมก็เรียกไม่ถูกเหมือนกันนั่นแหละแต่ก็เอาไปฝากที่นู่นแล้วก็อะไรนะครับที่ถามว่าอะไรนะครับ
เออ เออ อ่า <laughs>
แฟนถามว่าแฟนคลับ
เออ
เขามีของมาให้เราไหม
อ๋อมีของอะไรให้ก็มีเยอะเลยครับผมก็คือแบบพี่ๆแฟนคลับก็เหมือนที่พี่ๆแฟนคลับที่ประเทศไทยเลยก็คือแบบจะมีของฝากมีอะไรให้แล้วก็แบบฝากพี่เบสรับ
เออ เออ เราก็เอาของเราไปฝากเขาเขาก็เอาของให้เราเลยอย่างงี้
ใช่ครับผม
อันนี้คือเป็นครั้งแรกๆไหมที่แบบว่าได้ออกไปทำงานต่างประเทศแบบเต็มตัวอะไรเงี้ยพี่กัฟ
เห็นว่ามี ครั้งแรก
ใช่ครับเป็นครั้งแรกหลังจากโควิดเลยครับ
โอ้
จริงๆพอไปกันมันต้องมีความเตรียมพร้อม
ความเตรียมพร้อมโห
พาสปอร์ตไหมเตรียมพาสปอร์ต
อืมอ่าพาสปอร์ตสำคัญพาสปอร์ตสำคัญ
อีทำไมเล่นทุกหนังแบ็คดรอป
ไปเล่นหลับแบ็คดรอป
แล้วก็
อย่างอย่างเรื่องของที่แบบแฟนคลับให้มาอย่างเงี้ยมันต้องเตรียมความพร้อมยังไงที่เราจะขนกลับมา
พี่
ผลกลับมาเหรอครับ
ใช่ใช่
รับแค่บางส่วนครับผมคือแบบพวกของที่แบบใหญ่ ๆ อะไรอย่างเงี้ยเราก็อาจจะไม่ได้รับกลับมาเราอาจจะรับเป็นแบบครับผม
มี
แปลกๆยังยังไม่เห็นนะครับ ยังไม่เห็น
ไม่มีเป็นลอดช่องอะไรอย่างงี้มา
เราช่องยังครับยัง
อย่างใหญ่ๆอย่างใหญ่ๆนี่อาทิเช่นอะไรคะ
เออ
อะไรนะครับ
ใหญ่ๆของใหญ่
ใหญ่ๆใหญ่ๆเหรอครับ ก็ไม่ไม่แน่ใจเพราะว่าผมไม่ได้ดูครับผมเขาไล่มาผมไม่ได้รับครับเพราะว่ามันใหญ่ไปเราก็เลยรับมาแค่แบบ
เออ
ๆแต่แฟนคลับแฟนคลับเข้าใจใช่ไหมคะกลัวเขาน้อยใจไหมคะอะไรเงี้ยอ่ะ
ชิ้นเล็กๆใช่ครับผมเราก็มีเราก็บอกเขาว่าเออรับไม่ได้จริงๆเพราะว่าเราขึ้นเครื่องอะไรอย่างเงี้ยมันจะลำบากต่อการเดินทางเราด้วยเขาเขาก็เข้า
เออ อ่าเมื่อกี้ กลัฟถามว่าถือว่าพี่กลัฟเตรียมตัวไงบ้างไปสิงคโปร์
จริงจังนะ
เตรียมตัวนะครับก็พักผ่อนให้เพียงพอแค่นั้นแหละครับผม
อ่า ไปเจอแฟนๆเนาะ
นั่นแหละครับ ใช่ครับผมแล้วก็เตรียม
เออที่
เห็นว่าได้ไปแบบถือโอกาสแบบไปเที่ยวเหมือนไป
ใจไป
relax ด้วยใช่ไหม
อ่า
เออ
ไปไหนยังไง
ใช่ครับผมก็จะมีวันที่ต้องทำงานด้วยแล้วก็อาจจะมีช่วงระยะเวลาที่เราสามารถแบบออกไปเที่ยวในเมืองของที่สิงคโปร์ได้ครับ
อืมไปช็อปอะไรมาไหม
อืม
ไม่ได้ช็อปเลยครับ <laughs> เพราะเราไม่ใช่สายช็อปอยู่แล้วแล้วก็แค่แบบไปเดินดูเอ่อพวกแบบในเมืองบรรยากาศบ้านเมืองเขาว่าเป็นยังไงบ้างแค่นั้น
ดูเมืองบ้านเมือง ความรู้สึกที่ออกนอกประเทศครั้งแรกเป็นยังไงคะ
มีลม
เออก็ feel feel เหมือนไปต่างจังหวัดมากกว่าครับผม เพราะว่าถ้าถ้าถ้า
คล้าย
คือขึ้นเครื่องจากจากกรุงเทพไป
อากาศ
ๆแป๊บเดียว
สิงคโปร์เนี่ยมันจะใช้เวลาแป๊บเดียวไม่นาน
สองชั่วโมง
เออ
ครับผมเหมือนเหมือนขึ้นเครื่องไปเชียงใหม่อะไรอย่างนั้นนะครับ
เออเออ
อ่าอากาศก็ไม่ต่าง
ไม่ต่างเลยครับพอๆกัน
เออ
เออ
เลยครับผม
อ่าแต่ว่าเดี๋ยวเรา
เห็นเขามีโปรเจกต์ที่ต้อนรับเราที่
อ่าใช่ครับผมเราก็มีโอได้ได้มีโอกาสไปเก็บโปรเจกต์ด้วยตอนนั้นก็ไปที่
เออ
Orchard Orchard Road ครับผม
เออ
แล้วก็ไปเก็บโปรเจกต์กัน
อ่านอกจากที่สิงคโปร์แล้วเดี๋ยวจะมีไปญี่ปุ่นอันนี้คือ
ไปญี่ปุ่น
fan meeting เลย
อ่า ใช่ครับผมก็เดี๋ยวจะมีไปเอ่อญี่ปุ่นช่วงประมาณปลายสิงหาครับผมก็เป็นงาน
อืม
fan meeting ครั้งแรกของผมในประเทศญี่ปุ่นครับเป็น fan meet เดี่ยวครับผม
อื ม อันนี้คือเป็นเป็นเป็นที่แบบว่าเลื่อนมาหรือยังไงพี่กัฟหรือว่าจัด
เป็นยังไงคะอันนี้ต้องเตรียมเตรียม โปรเจกต์ใหม่
ขึ้นใหม่
เอ่ออันนี้อันนี้อันนี้ไม่ได้เลื่อนครับอันนี้คือเป็นที่จัดใหม่อยู่แล้วครับผม
จัดใหม่เลย อืมเป็นไงอันนี้มันจะเป็นแบบ
เออ
scope งานมันจะเป็นยังไงรูปแบบยังไง
ก็เป็นเชิงเป็นงานแบบ fan meet ทั่วไปเลยครับผมเหมือนกับว่าเราก็อยากจะไปพบปะพี่ๆแฟนคลับชาวญี่ปุ่นที่นู่นเพราะว่าเรามีโอกาสได้เจอแบบพี่ๆชาวญี่ปุ่นที่แบบ
อืม
อืม
มา
ที่ไทย
อาศัยอยู่ในไทยอย่างเงี้ยพี่ๆเขาบอกว่าเออที่ญี่ปุ่นอย่างเงี้ย
ใช่
you famous มากเลยนะอยากให้ลองไปเยี่ยมไปหาดูเราก็เลยเออจัด
อ่า
fan meet ขึ้นมาเพื่อ
ทำไมถึงเลือก
แล้วโชว์นี่คือพี่กัฟจะเตรียมโชว์อะไรไปโชว์ที่นู่นบ้างอะครับ
ไปเยี่ยม ก็โชว์ก็อาจจะเป็นพวกร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยทั่วไปแหละครับผมแต่ก็อยากจะให้ลองติดตามดูแล้วกัน
อืม อ่า
ลืมเลยว่าจะ
ทำไมถึงทำไมทำไมถึงเลือก
อ๋อทำไมถึงเลือกเป็นญี่ปุ่นที่แรก
เออ
อ่าญี่ปุ่นนะครับเพราะด้วยอย่างแรกเลยก็คือเขาเป็นเมืองที่ท่องเที่ยว
อืม
ด้วยครับผมแล้วก็ด้วยความที่แบบคนในทีมผมก็หลายๆคนก็อยากจะไปญี่ปุ่นด้วยเหมือนกันนะ
โหวตโหวต
อันนี่คือ
ใช่
มีการโหวตเกิดขึ้น
คือโหวตเหรอ
คิดว่าเป็นเป็นประเทศที่ไปแล้วรู้สึกประทับใจก็เลยอยากจะกลับไปกันอีกครับผมก็เลยเลือกไปที่ญี่ปุ่นก่อนแล้วก็พี่ๆแฟนคลับที่ญี่ปุ่นเขารอ
อืม
เยอะด้วยครับ
แล้ว
มีแอบฝึกเรียนภาษาฝึกซ้อมไหมไหมคะไปพูดกับ
อืม
ก็มีพูดได้คำไทยแหละครับผมอย่างเอ่อ
เออ ไม่ได้เป็น
โคนิจิวะอะไรอย่างเงี้ยครับผมทักทายทั่วไป
อ่าอาริกาโต
อ่าใช่อาริกาโตโกไซมัส
เออ ก็มีล่า อยู่แล้ว
ใช่ครับ
อันอันอันนี้ถามจริงค่ะไม่ได้ขำนะพี่กัฟแล้วหลังจากนี้มันจะมีโปรเจกต์อื่นๆแบบทยอยไปแต่ละประเทศแต่ละประเทศอย่างนี้ไหมลูก
มีมีแต่เออมีประเทศอื่นตามมาอีกไหม
มีแน่นอนครับผมก็เดี๋ยวฝากทุกคนรอติดตามด้วยกันครับก็เดี๋ยวจะทยอยประกาศมาเรื่อยๆว่าเดี๋ยวจะมีไปประเทศที่ไหนต่อครับ
เรามีเวลาเหรอ
อะไรนะครับ
เรามีเวลา
ก็ด้วยช่วงนี้ที่แบบเอ่อละครเราก็ถ่ายจบไปแล้วหนังเราก็ถ่ายจบแล้วแล้วก็เหลือแค่เอ่อดวงใจเทวพรหมเรื่องเดียวเราก็จะมีเวลาในการทำอย่างอื่นมากยิ่งขึ้นด้วยครับ
อืม อืม ดวงใจผมเริ่มเมื่อไหร่ครับ
เออ
ตอบไม่ได้ครับผม
รออยู่เหมือนกัน
รออยู่เหมือนกันครับ
อ๋อตอนนี้มันติดอะไรบทยังไม่เรียบร้อยหรืออะไรยังไง
เอ่ออาจจะสถานการณ์ไม่ค่อยปกติเท่าไหร่ครับ
อืมก็
อืม
ก็เลย
คือยังไม่ได้ล็อกวันว่าจะเริ่มเมื่อไหร่ก็เลยยังมีเวลา
ใช่ใช่แต่แต่พี่เขาก็ล็อกมาแล้วแหละครับจริงๆก็คือถึงคิวเปิดกล้องไปแล้วแต่ว่ามีอุบิเหตุนิดหน่อยก็เลยต้องเลื่อนการเปิดกล้องไปก่อนครับ
อืม อ่ะ
อ่ะเรื่องบ้านถึงไหนแล้วคะ
อ่ะเถอะ
เรื่องบ้านยังถมอยู่เลยครับ ยังไม่ได้เริ่มปลูกเลยครับผมแต่ว่าแต่ว่าตอนเนี้ย
สนามบอลมาหรือยัง
รอบที่แล้วผมบอกบอกถึงไหนนะครับ
บอกว่ากำลังจะเจรจาซื้อที่เพิ่ม
ซื้อที่เพิ่ม
อ๋อ ซื้อที่เพิ่มอันนี้คิดว่าน่าจะ
ทำสนามบอล
น่าจะ
จริงเหรอ
น่าจะได้น่าจะได้ครับผมแต่ว่า
อืม เขาเขายอมขายแล้วใช่ไหม
ก็มีแบบเป็นพวกแบบบ้านอะไรพวกนี้ในใจแล้วครับ
ได้ ได้แต่
จริงเหรอทำไมถึงอยากทำสนามบอลอ่ะ
อะไรนะครับ
ทำไมถึงอยากทำสนามบอลอ่ะ
สนามบอลครับ
เออทำไมถึงอยากทำ
ทำไว้เตะครับ
อ่ะแล้วใครจะมาเตะกับเราอ่ะ
คนเดียว
เพื่อนๆเวลาแบบชวนเพื่อนๆเพราะว่าถ้าเกิดเราจะออกไปเตะข้างนอกเงี้ยสถานการณ์ข้างนอกไม่ค่อยปลอดภัยเราก็เลยแบบชวนเพื่อนมาเลยแล้วก็จับสวอปทีละคนทีละคนแค่นี้
เออ แล้วมีถามเพื่อนไหมว่าเพื่อนเขาสะดวกมาเตะกับ
เออ
ถามแล้วครับถามแล้วถามแล้วเขาบอกเขาโอเคครับผม
เราไหม เออ
เอาพวก
จริงเหรอ
อ๋อ
พี่ๆไปเตะไหมครับ
มันต้องทำสนามบอลเท่าไหร่สิบเอ็ดคนหรือเจ็ดคน
มันต้องยิ่งใหญ่มันต้องยิ่งใหญ่ครับ
มันไม่ถึงสิบเอ็ดคนครับแค่เจ็ดคนห้าคน
เออ
อ่าฟุตซอล
ก็พอ
จริงๆมันต้อง
เนาะเขาสอบฟุตซอ
ฟุต
งบประมาณ
ล
ซอล
เท่าไหร่อ่ะ
โอ้โหน่าจะ ล้านก็น่าจะมีอยู่แล้วครับก็เดี๋ยวต้องรอดู
ร้าน
แปลว่าเตรียมทุ่มงบไม่อั้นเลย
เพื่อสนามบอล
แล้วเราจะมีเวลาได้เตะบอลไหมคะเราจะมีเวลาได้เตะไหมคะ
เพื่อสนามบอลไม่ได้เพื่อบ้านเลยเหรอ
ก็มันมันมันสนามเราอยู่แล้วไงครับเราอยากจะเตะเมื่อไหร่ก็เตะนั่นแหละครับเที่ยงคืนก็เตะได้ตีหนึ่งก็
เที่ยงคืนก็เตะได้
เออ
เตะได้
อ๋อเป็นเจ้าของเนาะ
เออเออ
เป็นเสี่ยอยู่แล้ว
ใช่เป็นเจ้าของเลยครับผม
เออ
อ่ะพี่กัฟขออนุญาตถามเรื่องเรื่องที่ไปออกรายการแล้วมีหมอดูทักที่คุณแม่ไปดู
อ่ะ
อ๋อ
ดวง
ครับ
บอกว่าห้ามมีข่าวผู้หญิงจะกระทบชื่อเสียงเราคือเล่าที่ไปที่มายังให้ฟังหน่อย
อ่าใช่ครับผม
ที่มาที่
ที่มา
คือไม่ไม่เชิงว่าไม่เชิงอะไรไม่เชิงเป็นข่าวอะไรอย่างเงี้ยแหละครับคือเหมือนกับว่าเอ่อหมอดูเนี่ยเขาก็เตือนมาเพราะว่าเขาให้ผม
เออ
เปิดไพ่แล้วพอเปิดไพ่มาเนี่ยมันเป็นรูปเหมือนกับ
อืม
เป็นผู้หญิงกำลังลูบคางสิงโตอยู
ลูกคางโอเค
ลูก่ค้า
อะไรสักอย่างคางหรือหัวเนี่ยแหละครับผมเขาก็เลยบอกว่าถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับความรักอ่ะให้ระวังไว้ดีๆพอดูพอดูจากในไพ่แล้วอะคือผู้หญิงอ่ะเขาไม่กลัวสิงโตเลยเห็นไหมอะไรเงี้ยให้ระวังให้ระวังการเข้ามาของผู้หญิงดีๆว่าเขาจะเข้ามาแล้วมา
เออ อ่า อ๋อ
control เรามา
เออ
อะไรทุกอย่างมาแบบไม่กลัวเราเลยอะไรเงี้ยให้เราระวังเอาไว้
เดี๋ยวนะคือทำไม
ก็เลยโดนสั่งห้ามว่าห้ามมีแฟนเลย
จริงเขาไม่เชิงห้ามหรอกครับแต่ว่าเราเราก็ทำงานด้วยครับช่วงนี้คือแค่นี้ก็
เออ ไม่มีเวลา
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยมาก
เหนื่อยแล้ว
เออไม่ได้ส่วนตัวกับกับเชื่อแค่ไหนอะลูกที่แบบว่า
เหนื่อยมากครับผม
เรื่องดวงอะไรเงี้ย
หมอดูทักหรือว่าแบบเป็นหมอของคุณแม่หรือยังไง
ไว้
เอาจริงๆเราก็ห้าสิบห้าสิบนะครับเพราะว่าเราเราก็ไม่ใช่สายมูไม่ใช่อะไรแล้วแต่เราก็ฟังเอาไว้เพื่อแบบความสบายใจของคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืม เออก็แบบได้ระวังตัว
แล้วแม่ว่ายังไงบ้างพอหมอดูเขาทักเรื่องนี้มา
ก็สไตล์แม่แหละครับก็เป็นห่วงลูกครับ
เอออย่าเพิ่งมีนะลูก
ใช่ครับผมพอพอเห็นอย่างนี้แล้วพอบวกกับที่หมอเขาเปิดไพ่อะไรมาอย่างนี้มาแม่เขายิ่งแบบอุ้ยกลัฟใจเย็นๆนะลูกอย่าเพิ่งมีนะลูกทำงานก่อนนะลูกอะไรอย่างเงี้ยบอก
เออ เออ
เออ
อ่าแม่รู้แล้วรู้แล้วทำอยู่ทำอยู่
แสดง
แล้วหมอดูมีวิธีแก้
แสดงว่าอืม
เออเออแก้เคล็ดอะไรอย่างเงี้ยไหมอ่ะ
แก้ดวงให้ไหมคะเขาแนะนำวิธีแก้ดวงให้ไหม
วันนี้ไม่ได้ถามเลยครับผม
เออ
เขามีทักเรื่องอื่นอีกไหมอะคะ
มีครับแต่ผมจำไม่ได้ครับผมจำได้อันนี้แม่นๆเลยครับผมอันหนึ่งเลยก็คือที่ลูบคาง
อ่ะ เออ ทำไมเราเลือกจะทำเรื่องเนี้ย
มันไม่รู้ว่ามันเห็นภาพมั้งครับมันเห็นแบบเป็นไพ่รูปคางแล้วมันเข้าใจครับ
อืม แสดงว่าคุณแม่ย้ำบ่อยใช่ไหมเรื่องเนี้
เออ
ใช่ครับเรื่องนี้ก็ย้ำบ่อย
ย
โดยปกติแม่เป็นคนห่วงผู้ชายไหมอะ
เออ
เออ
ห่วงไหมก็ห่วงมากกว่าครับผมเพราะว่าเขาก็ถ้าเป็นสมัยแต่ก่อนช่วงมัธยมเนี้ยแม่เขาก็จะค่อนข้างปล่อยเรื่องนี้เพราะว่าเขาก็คิดว่าเราก็คงคิดดีแหละเขาคอยดูแบบเป็นห่วงตามประสาพ่อแม่
อืม
แล้วจริงๆเวลาเรามีแฟนเราเป็นคนข้างรักมา
เออ ข้างรักนะ
สมัยก่อนนะ
ไม่
ไม่มีหรือไม่ข้าง
ไม่คลั่งครับ
อ๋อ
เออ
เพราะเราเราไม่ไม่ใช่คนโรแมนติกอย่างที่บอกครับผม
เออ
คือเป็นเป็นเป็น
ห้าวห้าว
เออเป็นสายแบบถ้ามีแฟนกันจะเป็นสไตล์แบบไหน
ลุยลุยอ่ะ
ถ้ามีจะชอบแบบลุยๆมากกว่าแบบ
อืม
แบบเอ่อ adventure อะไรอย่างเงี้ยครับผมถ้าเที่ยวก็ไม่ชอบแบบไปเที่ยวไปนั่งคาเฟ่ไปนั่ง
อ่า หวานนะเนาะ
อ่าใช่ต้องแบบเอ้ยไปเที่ยวดอยไปขึ้น
อดนะอด อดชวน
เออเฮ้ยแว้นมอไซค์กันอะไรอย่างเงี้ยขึ้นดอย
เขาอะไรอย่างเงี้ยครับผม อ่าใช
แต่ขั้นแรก
่
อ่า
กลัฟต้องออกจากห้องก่อนนะ ห้อง
<laughs> อ่าใช่อันนี้จริงครับเราเราเราต้องออกจาก
เออ
เป็นการ adventure ที่อยู่ในใน
ห้องก่อนครับ
โอเคนะโอเคขอบคุณคร
ห้องเนี้ยเหรอ โอเคค่ะ
ครับผมัขอบคุณ
บลูก
ขอบคุณ
มากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
ก่อนแล้วค่อยเสิร์ฟ
พี่เพชร
ครับ